สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมนำรถเจ้า Mercedes-Benz CLS 250 CDI ครับ รถปี 2012 จดทะเบียนปี 2012 ครับ รถมือเดียววิ่งน้อยมาก ๆ เลย และที่สำคัญเขาเป็นตัว AMG แพ็กเกจจากโรงงานด้วยนะครับ ราคาผมขอเพียงเบา ๆ ครับ 1,290,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถตามไปดูครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz CLS นะครับซึ่งมีเอกลักษณ์เนี่ยรูปแบบรูปลักษณ์การดีไซน์เนี่ยเฉพาะตัวมากๆ และมียอดขายที่ดีมากๆเลยนะครับเรามาเริ่มจากตัวภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น CLS ที่เป็นลักษณะสีบรอนซ์เทานะครับตัวสีทั้งหลายนะครับรอบคันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเกือบ 100%สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตัวโคมไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าระบบ ILS นะครับ Intelligent Light System ของ Mercedes นะครับสามารถขยับได้ตามวงเลี้ยวนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับตัวไฟ Daytime ทุกอย่างเนี่ยเป็นไฟ LED หมดนะครับไฟเลี้ยวทุกอย่างก็เป็น LED นะครับตัวโคมไฟของเขาเองนะครับเป็นโคมไฟลักษณะแบบรมดำทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตนะครับแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ลักษณะคล้ายๆกับทรงใบไม้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆสำหรับเจ้า CLS เลยนะครับตัวกระจังหน้าของเขานะครับแผงรังผึ้งที่เป็นลักษณะพลาสติกสีดำแบบนี้ก็ไม่มีรอยแตกหักเลยนะรวมถึงนะครับคิ้วโครเมียมซ้ายและขวานะครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันโลโก้นะครับ Mercedes ดาวใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีตัวดาวจมอยู่ตรงหน้าฝากระโปรงให้เรียบร้อย กันชนหน้าของเขานะครับก็จะมีในส่วนของไฟ daytime นะครับเป็นขีดตรงนะครับด้านล่างให้อีก 1 ดวงนะครับซ้ายและขวารวมถึงแผงรังผึ้งตรงกลางนะครับตัวกันชนลักษณะกันชนแบบนี้นะครับเรียกเป็นว่ากันชนของ AMG นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้า clean clean เลยนะ ใครที่ชอบสีบรอนซ์เทาคันนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถครับ มาถึงทางด้านข้างของตัวรถนะครับ CLS คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขอบ 19 นะครับได้ยางเนี่ยปี 21 เลย เอาไว้ง่าย ๆ ว่าตัวยางของเขาคือยางใหม่นะครับที่ร้าน AB Premium เนี่ยเอาไปเปลี่ยนยางมาให้เป็นยางใหม่นะครับแต่ว่าตกปีเป็นปี 21 นะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มปี 22 เดือนมกราเองนะครับก็ถือว่าเป็นยางใหม่เลยนะครับตัวแก้มข้างของเขานะครับมีแผ่นเพลทนะครับ Blue Efficiency นะครับของ Mercedes มาให้เรียบร้อยนะครับตรงตำแหน่งแน่นอนนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบลักษณะ C shape นะครับ LED แบบนี้นะครับสามารถพับได้สามารถปรับองศาได้ทุกอย่างนะครับคือระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยใช้งานได้เป็นปกติเลย ตัวขอบคิ้วโครเมียมนะครับตรงขอบกระจกประตูเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีร่องรอยบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเกือบ 100%ไม่มีรอยแตกหักรอยชำรุดเลยนะครับ ตัวมือเปิดของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย CLS คันนี้นะครับ เราสามารถสั่งงานเปิดกระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกทั้ง 4 บาน รวมถึงซันรูฟของเขาเนี่ยได้จากตัวเปิดรีโมทได้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ สามารถเปิดได้เป็นอัตโนมัติเลย เวลาเราเอารถจอดตากแดดต่างๆนะครับ อยากจะ ให้ตัวรถเนี่ยระบายความร้อนภายในเนี่ยเราสามารถกดค้างได้เลย เมื่อพอใจแล้วนะครับ ก็กดล็อกรถเป็นอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยนะฮะ เดี๋ยวตามมาดูทางด้านท้ายของเจ้า CLS คันนี้ว่ามีหน้าตาลักษณะแบบไหน ตามมาดูครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ หรือว่าทางด้านท้ายรถของเจ้า CLS นะครับ ก็ shark fin นะครับ ตัวรับสัญญาณวิทยุอยู่ตรงกลางของหลังคานะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเบรกรุ่นที่ 3 ก็อยู่ภายในตัวรถนะครับ ลักษณะของโคมไฟของเขาไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้าหรือโคมไฟท้าย ลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆ ใบไม้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ สวยจริงๆ หรูหรา Luxury Premium สุดๆ เลยสำหรับเจ้า CLS นะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบ Full LED หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอย ไฟหรี่ต่างๆ สัญลักษณ์ AMG นะครับ รวมถึงโลโก้ Mercedes นะครับ CLS 250 อยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยถลอกนะครับ ตัวมือเปิดนะครับที่เป็นลักษณะคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆ กันชนท้ายของเขานะครับ เป็นกันชนท้ายแบบ AMG มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของปลายท่อคู่มาให้เรียบร้อยจากศูนย์เลยนะครับ เป็นปลายท่อของ Mercedes ของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝาท้ายบ้างนะครับ ว่าสามารถใส่ของได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับจากตัวรีโมทเลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ตัวโช้คทุกอย่างนะครับทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ ไฟนะครับส่องสว่างด้านท้ายรถก็มีมาให้นะครับ รวมถึงนะครับตัวสามเหลี่ยมนะครับฉุกเฉินต่างๆนะครับ อยู่ครบตรงตำแหน่งของเขานะครับ ไม่มีหายไปไหนเลยนะ ไม่มีรอยชำรุดรอยถลอกเลย แล้วก็คันนี้นะครับ CLS เนี่ยด้านหลังเนี่ยสามารถจุของได้เยอะมากลึกมากนะครับ ห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยสมน้ำสมเนื้อเลยนะครับกับไซส์ของเจ้า CLS นะครับด้านในเนี่ยนั่งสบายแล้วนะครับด้านหลังก็ยังบรรจุของได้เยอะอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหลังของเขาเราสามารถดึงสลักตรงนี้นะครับพับเบาะหลังไปได้เลยทำให้เพิ่ม space นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้นด้วยอเนกประสงค์มากนะครับใช้งานก็สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของด้านล่างนะครับเปิดมาแล้วนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่ล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆรวมถึงแบตเตอรี่ลูกเล็กของเจ้า Mercedes ด้วยนะครับทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างแล้วก็ตัวโครงสร้างของเขาไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับไม่มีร่องรอยการเชื่อมนะครับรอยที่ บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยโดนท้ายมานะครับรับประกันได้เลยว่าโครงสร้างของรถ AB Premium เนี่ยสวยทุกคันแน่นอนนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปดูกันในภายในของเจ้า CLS คันนี้ว่าภายในเป็นลักษณะแบบไหนผมบอกเลยว่าภายในเนี่ยเป็นเบาะลักษณะแบบทรงเล้านะใครชอบแบบสไตล์ VIP นะครับชอบนั่งแบบสบายๆนุ่มๆนิ่มๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนตามไปดูครับ ลักษณะของกุญแจของเจ้า CLS นะครับก็จะเป็นน้ำเต้าลักษณะแบบนี้นะครับ Mercedes ก็จะให้กุญแจลักษณะแบบนี้มาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็คันนี้นะครับไม่มี push start นะครับใช้เสียบและบิดเอานะครับสตาร์ททีเดียวนะครับไม่มีคำว่าสตาร์ทยาวเลยนะครับสตาร์ทได้เป็นปกติ แล้วก็ระบบแอร์ต่างๆนะครับทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับตัวแผงประตูของเขาก่อนเลยนะครับคันนี้ CLS เนี่ยจะเป็นลักษณะซีดานคูเป้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระจกของเขาเนี่ยจะไม่มีขอบกระจกนะครับหรือเรียกว่าเป็นกระจกแบบ frameless นั่นเองนะครับเป็นการดีไซน์เฉพาะตัวเลยไม่ว่าจะเป็น CLS หรือ CLA ก็ตาม ตัวแผงประตูของเขาเองนะครับจะมีลักษณะของลายไม้นะครับตัวลายไม้สวยไม่มีรอยแตกเลยนะแล้วก็ตัวเบาะของเขานะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงเบาะรองนั่งทำงานได้เป็นปกติด้วยระบบไฟฟ้านะครับแถม memory มาถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับปลดล็อกล็อกรถใช้งานได้เป็นปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับเปิดปิดตัวกระจกทั้ง 4 บานเป็นแบบออโต้ให้เรียบร้อยล็อกกระจกมีนะแล้วก็ในส่วนของปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าตรงนี้สามารถปรับได้หมดทุกอย่าง มาดูในส่วนของพวงมาลัยบ้างนะครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย AMG แบบตูดตัดแบบนี้นะครับ multifunction สามารถสั่งงานได้นะครับจากตัวพวงมาลัยเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโหมดมัลติมีเดียต่างๆนะครับระบบนำทาง Navi นะครับแล้วก็ Audio เปลี่ยนคลื่นได้นะครับแล้วก็คันนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดทุกอย่างด้วยนะครับรวมถึงเช็ค message นะครับของตัวรถว่ามีอะไรฟ้องว่าเสียหายไหมอะไรต้องดูแลไหมอย่างคันนี้เนี่ยศูนย์ message นะครับก็แสดงว่าตัวรถเนี่ยพร้อมใช้เลย ไฟหน้าแบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงนะครับตัวหลังพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของ paddle shift มาให้ด้วยนะครับก็สามารถปรับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้จากหลังพวงมาลัยตรงการปัดไฟเลี้ยวการปัดน้ำฝนนะครับอยู่ด้านซ้ายอันเดียวกันเลยนะครับแล้วก็คันนี้ นะครับปรับ ขึ้นลงเข้าออกได้4ทิศทางจากระบบไฟฟ้านะตัวพวงมาลัยของเขานะครับ Cruise Control นะครับรวมถึงด้านขวานี้จะเป็นในส่วนของก้านเกียร์นะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเกียร์คอเกียร์มือก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าย้ายจากตรงกลางมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับระบบเกียร์ของเขาคันนี้ก็เป็นเกียร์แบบ7 speed นะครับ G-Tronic ของ Mercedes นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพามาชมในส่วนของคอนโซลกลางครับว่าหรูหราขนาดไหนรับรองถูกใจแน่นอนตามมาดูครับมาถึงในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยทุกคันเนี่ยจะมีในส่วนของ กะระยะหรือว่าตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้เวลาเราขับรถไปใกล้วัตถุต่างๆเนี่ยจะเป็นเม็ดขึ้นมาเป็นลักษณะสีส้มพอใกล้ที่จะถึงแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะสีแดงและมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับตรงนี้ทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับส่วนคอนโซลของเขาเป็นลักษณะแบบ soft touch นะหรูหรามากหรูหรามากนะครับแล้วก็ตัวด้ายเองต่างๆที่เดิน stitching ไว้เนี่ยไม่มีรอยชำรุดต่างๆเลยตรงกลางนะครับจะมาในส่วนของ ช่องแอร์ของเขา2ช่องนะครับเป็นลักษณะแบบโครเมียมพร้อมกับนาฬิกากลางจาก Mercedes นะครับสลับลายไม้นะครับ สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับคอนโซลวิทยุต่างๆนะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับใครที่ไม่ถนัดในการใช้ฟังก์ชันจากตัวพวงมาลัยก็สามารถกดได้ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนวิทยุนะครับเป็น disc นะครับเป็น navi นะครับเป็น telephone ต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับเปิดปิดตัวหน้าจอนะครับก็ใช้งานได้นะครับเป็นปกติเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับตัวม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้นะครับใช้งานได้นะครับเป็นปกติทำงานได้นะครับปกติหมดทุกอย่างนะครับไฟฉุกเฉินโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ Parking Sensor เปิดปิดได้ระบบแอร์ของเขาเป็นแบบ Dual Climate นะครับสามารถปรับแอร์ได้จากการหมุนตรงนี้นะครับอิสระเลยนะครับขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับหรือจะให้ลิงก์กันนะครับกดโซนออกนะครับตัวองศาของเขานะครับก็จะเท่ากันนะครับเลยนะครับหมุนเวียนภายในทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับตัวปิดแอร์นะครับปิดแอร์ไปแล้วก็ปิดนะครับ ทำงานได้เป็นปกติจะเปิดแอร์ก็เปิดเลยมาแล้วลมแอร์นะครับทำงานดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับ ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น power outlet 1 ช่องนะครับพร้อมกับที่วางเหรียญต่างๆนะครับมาครบนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ 2 ใบนะครับด้านหน้าซ้ายและขวาโหมดการขับขี่ของเขานะครับมี 3 โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับโหมด Sport แล้วก็โหมด Manual นะครับ Manual ก็ใช้ Paddle Shift ในการเปลี่ยนเกียร์ล้วนๆเลยนะเมาส์ของเขานะครับสามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับไม่ว่าจะขึ้นลงซ้ายขวานะครับ scroll หมุนซ้ายหมุนขวาทุกอย่างทำงานได้นะครับกดลงไปกึ๊บหนึ่งก็เป็นในส่วนของ Enter นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ Back Cancel ตรงนี้ทุกอย่างครบเลย มาดูในส่วนของเก๊ะกลางของเจ้า CLS ครับเปิดมานะครับเวลาเปิดเนี่ยเราสามารถเกี่ยวจากตรงนี้นะครับปึ๊บเบาๆนะครับเปิดออกมาแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ power outlet 1 ช่องมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของพวก SD card ต่างๆ ใครอยากจะ memory นะครับเพลงที่เราชื่นชอบนะครับชอบฟังเพลงไหนก็สามารถใส่ Memory SD card ตรงนี้เข้ามาเสียบได้เลย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับเจ้า CLS คันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว หลังคา Sunroof นะครับ Moonroof นะครับ นี่นะครับใช้งานเป็นปกตินะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าหมดทำงานแบบออโต้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดนะครับ เวลาปิดนะครับเป็นแบบออโต้ให้เรียบร้อย แต่ว่าพอตัวกระจกปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่ายังร้อนอยู่ก็สามารถดึงตัวนี้นะครับปิดมาได้นะครับ เป็นตัวบังแดดให้เรียบร้อย แต่เวลาเปิดนะครับ ตัวบังแดดจะถูกล้างนะครับ เปิดออกไปด้วยนะครับ โดยอัตโนมัติเลย พร้อมตัวกระจกของเขานะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ เป็นปกตินะครับ แบบนี้ทำงานได้ปกติ แล้วก็รับประกันเรื่องน้ำซึมน้ำรั่วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่มีลักษณะหลังคาแก้วต่างๆเนี่ยเรารับประกันตรงนี้ให้ด้วยนะครับ Mileage ครับน่าสนใจมากนะครับ CLS คันนี้ Mileage เนี่ยแท้ๆเลยนะครับ วิ่งไปที่ 76,527 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2012 ครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ 70,000 กว่าโล แสดงว่าผ่านมา 10 ปีนะ ปีนี้ 2022 นะครับ วิ่งราวๆ โอ้โห น้อยมากๆจริงๆ นะครับ ลองเปรียบเทียบดู คร่าวๆ นะครับ ภายในของเจ้า CLS เนี่ย มีลักษณะหน้าตาแบบไหน ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบสไตล์ Luxury หรูหรา นะครับ ตามสไตล์ Mercedes นะครับ เขาเรียกว่าเทใจให้กับการดีไซน์ของ CLS เนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะครับ ความน่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่ด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งด้านหลังดูว่าลักษณะของเจ้า CLS ด้านหลังเนี่ยมีความ Luxury และเบาะทรงเล้าของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนตามมาดูครับ มาถึงทางด้านหลังของเจ้า CLS นะครับ บอกเลยว่าสไตล์การออกแบบของเขานะครับ ลักษณะเบาะที่เป็นแบบทรงเล้าแบบนี้นะครับ นั่งสบายมาก สบายมากจริงๆนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญเลยนะ เป็น VIP จริงๆนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนั่งได้แค่ 2 ที่นั่งเท่านั้น ซ้ายและขวานะครับ ตรงกลางเนี่ยไม่สามารถนั่งได้นะมันจะเป็นในส่วนของที่เก็บของต่างๆนะครับ หลุมเก็บของต่างๆ ที่มีลักษณะกรุแบบ กำมะหยี่หรูๆเลยนะครับ ด้านนี้ไม่พอมีด้านหน้าอีก ด้านหน้าตรงนี้นะครับมาพร้อมกับที่วางแก้ว เรียกว่าใบเดียวแล้วกัน อีกอันนึงจะเป็นส่วนของพวกกระป๋องแคนเล็กๆ สามารถวางไว้ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม power outlet นะครับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ให้ 1 จุด ระบบแอร์ของเขาด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอร์แยก 2 ฝั่ง สามารถปรับแรงพัดลมเปิดและปิดได้เป็นปกตินะครับ ตัวเขี้ยวต่างๆนะครับ ไม่มีรอยหักรอยชำรุดเลยนะครับ ขวาซ้ายได้หมด ขึ้นลงได้หมดทุกอย่าง แล้วก็อีกนิดนึงครับ ตัว CLS เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้มาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับจากตัวคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนของเจ้า CLS ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ตัวหนังต่างๆนะครับ เย็บดีมากนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้ว 1 ใบใช่ไหม CLS นะครับ ก็จะมีในส่วนที่วางแก้วตรงนี้มาให้อีก เพิ่มอีก 2 ใบ เพราะฉะนั้นด้านหลังนั่งได้ 2 คนก็จริง แต่วางแก้วได้ถึง 3 ใบเลยนะครับ รวมถึงกระป๋องแคนเล็กๆ อีก 1 ใบด้วยซ้ำเรียกว่าโหออปชันด้านหลังเนี่ย เอาใจกับผู้โดยสารด้านหลังมากๆเลยนะครับ ที่เก็บของต่างๆนะครับ มีช่องด้านล่างไม่พอตรงเท้าแขนก็มีหรูจริงๆนะครับหรูจริงๆ ใครที่ชอบรถหรูๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับไมเลจก็น้อยนะครับ ราคาเนี่ยเป็นกันเองมิตรภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกด้วยนะครับ สุดท้ายครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า CLS คันนี้ว่า 250 CDI เครื่องยนต์ดีเซล มีลักษณะหน้าตาแบบไหน ตามไปดูครับ ตามมาดูกันครับว่าห้องเครื่องนะครับหรือหัวใจหลักสำคัญของ Mercedes-Benz CLS 250 เป็นแบบไหนนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเทอร์โบนะครับ 2,200 ซีซีนะครับตัวเครื่องยนต์ทำงานดี เยี่ยมเลย ปกตินิ่ง ๆ เลยนะครับ ด้วยไมเลจแค่ 70,000 กว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์เนี่ยความสดใหม่ของเขาเนี่ยยังคงอยู่แน่นอนนะครับ ท่อน้ำท่อยางไม่ต้องพูดถึงครับ ลักษณะคือพร้อมใช้เลยนะครับ กระปุกน้ำต่างๆนะครับ ลักษณะสีน้ำยาต่างๆ ทุกอย่างนะครับ มาจาก Mercedes หมดทุกอย่างนะครับ พวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับทุกอย่างนะครับไม่มีร่องรอยความชำรุดเลยนะครับ สติกเกอร์ของเขาไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆนะครับ อยู่ตรงที่ตรงตำแหน่ง ในส่วนของน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับ ไม่เคยมีการขยับเลยนะครับ ก็รถเนี่ยคานหน้าเดิมแน่นอน ไม่มีรอยตัดต่อรอยเชื่อมเลยนะครับ ไม่มีรอยไขเลย รวมถึงคานล่างด้วยเรารับประกันนะครับ รถของเราแต่ละคันเนี่ยสวยงามแน่ๆ ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ผมว่า 100%เลยแผ่นกันความร้อนนะครับ ไม่มีรอยชำรุดรอยฉีกขาดเลยนะครับ ตัวเม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆนะครับคมกริบนะครับออกจากโรงงานมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ รอยยาแนวต่างๆนะครับ เดิมนะครับจิกไปได้เลยนะครับ นุ่มๆนะครับ จะมีลักษณะแบบให้ตัวนิดๆแบบนี้คือชัดเจนว่าตัวรถเนี่ยเดิมๆแน่นอนไม่เคยมีการชนหนักชนหน้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Mercedes-Benz CLS 250 CDI ครับ รถปี 2012 นะครับ จดทะเบียนปี 2012 รถมือเดียว ไมล์วิ่ง 76,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ที่ตามหาอยากได้ CLS ไว้ใช้นะครับ สักหนึ่งคัน คันนี้ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 1,299,000 บาทครับ 1,299,000 บาทครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0950005555 0950005555 และช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok นะครับ AB Premium Motor กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB ด้วย ส่วนใครที่อยากจะมานะครับ เยี่ยมเยือนหน้าเต็นท์เราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกโทรมาได้เลย เปิดบริการทุกวันครับ 9 โมงถึงราวๆ 1 ทุ่มของทุกวันนะครับ ยังไงก็ให้ความสนใจกับเจ้า CLS คันนี้เยอะๆนะครับ โทรเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ มีโปรโมชั่นของแถมเด็ดๆให้ด้วยนะสำหรับเจ้า CLS คันนี้ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.